สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันใหม่ครับวันนี้จะนำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมแอร์ CENTRALAIR นะครับ คอยร้อนนะครับมีปัญหานะครับใบพัดนะครับ ครับเปิดแล้วแตกนะครับแตกเนี่ย แตกกระจายนะครับ รุ่นอยู่นี่นะ รุ่นCF
จับเลย
CFW-PF18 ครับ เดี๋ยวกำลังรื้ออยู่ครับ แกะดูนะครับ ช่างเมย์รื้อแล้วกัน ช่างแมวไม่ค่อยฟิตไม่สบาย ช่างเมย์ เกี่ยว
ช่างแมวแล้วถ้าให้ล้างแอร์ตัวนี้ด้วยเลยมีเวลาไหมหรือว่า
เดี๋ยวดูก่อนครับครับ
ได้
เดี๋ยวซ่อมมันใช้ได้กันพี่ โอ้ ไปโดนตอนนั้นนะ แกะฝากันครับ เบียดอะไรหรือเปล่า ด้านหลังครับ เดี๋ยวตอนนี้ตัว ช่างแมวพูดน้อยนะครับเจ็บคอนะครับ รอเลยใช่ไหม
ก็มันตีแพงนะจน
ฝา แตกนะครับ ใบพัดแตกกระเด็นโดน คีบระบายความร้อนนะครับ
ทอดป่ะ
ถอดครับถอด
ฝาหน้าเดียวเนาะ
ด้านหน้าเนี่ย ถอดตัวนี้ก่อนถอดตัวนี้ก่อน ถอดนี้ก่อน
จนโค้ง
น่าจะถอดได้ครับเป็นขาล็อก ช่างประกอบไม่สนิทนะ ยกขึ้นดูใช่ไหม ได้ไหม ตัวนี้ออกก่อนมั้ง ตัวนี้ติดอยู่มีน็อตตัวไหน ฝาข้างกัน โอ้ 18,000ไม่มีแม็กกันแล้วเลย ตัวนี้ เสียบรันสตาร์ทเท่าไหร่เอ่ย รุ่นนี้50ไมโครนะครับ450โวลต์ พัดลมส่วนพัดลม4ไมโคร450โวลต์ เปียกๆโดนฝน ยกมา ยกขึ้นยกขึ้นนะครับ เป็นขาเกี่ยว ขาเกี่ยว ติดอะไรปะ ขาเกี่ยวแล้วเลื่อนมานี้ครับเลื่อนมานี้เลื่อนมานี้ เลื่อนมาหาช่างแมวนี่ ข้างล่างข้างล่าง โอเค ตัวนี้ลูกศรนะครับ หมุน
สตาร์ท
หมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนซ้ายครับเนี่ย
บ่ลองสตาร์ทบ่
ใบพัดหมุนซ้ายนะครับ
นี่ก็ลองเปิดเบิ่งใกล้ๆดู
หมุนนี่ก่อนใช่ไหม
เอา
เอา
คือมันง่ายแท้
มันรวมแล้วน็อตไม่ใช่มันมั้ง ไม่แน่ใจตามหลักน่าจะมีแหวนนะ
อืม
ขยับออกไปเปลี่ยนใบพัดมาแล้วมั้ง ออกไหม
ติดอ่อนตอน
ไม่มีล็อกไหมเดี๋ยวนะ
กูยันมีล็อกอยู่
ไม่มีหกเหลี่ยมไหม
โกงบ่ไหมกูยันมีอยู่
เดี๋ยวถ้ามีล็อกจะมีรูนะครับ ไม่มีเคาะได้เลยไหม ค้อนเคาะเลย
แก้กระทำบ่
ค้อนเคาะ เป็นบาร์นะครับบาร์ล็อกค้อนเคาะเคาะนี่เคาะ หมุนเคาะ
ออกมาอยู่เนาะ
ออกครับออก ให้ออกนะ หมุนหมุนหมุนเรื่อย ค่อยเคาะนะครับ เดี๋ยวออกแล้วก็ เป็นริมอยู่นะบาร์ล็อกอยู่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ของยากนิดนึงนะครับ เป็นสนิมนะครับน้องหนิม ต้องหาแหวนสปริงใส่น็อตแหวน
อืม
ใกล้แล้ว ขอเข้านะใช่ไหม ใส่น้ำมันวะ ไม่ออกนะครับ
โอ้มันเป็นซุปก็ได้ยังไงวะ บ่เป็นเคยกระดูกนี้เนาะ
ฮัลโหล
เอาเลย
เอายัง
อืม
โอเคครับ นี่ออกใส่ น้ำมันคอมหน่อยแล้วกัน เป็น น้องหนิมนะครับ ใส่ด้านใน เป็นสนิมเยอะนะครับ ใส่ทั้งสองด้านนะครับ กัดน้องหนิมหน่อย ตัวช่วยนะครับตัวช่วยนะ ยาก เข้าออก สนิมนะ
เชือกเลยว่ะ ข้างบ้านนี่มาได้ มาร้านขายยาออกง่ายเลยว่ะ ต่ำมาเดียว
ฮะ
ร้านขายยานะออกง่ายๆทุบมันเลย โอ้น็อตเข้าบ่ได้เลย เออเอาละ เอา ไม่แห้ง
ไปแล้วนะครับ
เออ บ่ถอดน้ำมันนี่บ่ออกเลยนะ
ใช้น้ำมันนะครับ ตลับเม็ดในกระเป๋ามีไหมใช่ไหม
บ่ อัน เอาอัน กระดาษทรายขัดเนาะสิแล่นปั๊บเอาลง
นะครับกัดมันทำนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผ้าเช็ดนะครับ
ผ้าอยู่กระเป๋าสี่กระเป๋าอันนี้
ผ้าไหน
เดี๋ยวผ้าเอา
ทราบประทัดหลบกัน ต้องรอให้เจ้าของบ้านเปิดแอร์ดูนะครับ
อืม
ยาคงไม่น่ารั่วไม่รั่ว จิบแอมเราก็ไม่อยู่นะลืมบ้านลูกค้า พี่ครับ พี่ครับ
อะไรเสียช่าง
เปิดแอร์ให้หน่อยครับ
เปิดแอร์เลยเหรอ
ครับจะลองว่าพัดลมหมุนป่ะครับ
แม่เปิดแอร์เลยแม่ รีโมทอยู่ข้างประตูอ่ะ
ลองกับมอเตอร์หมุนได้อยู่
เช็คแล้ว
แสลมวัด ไปดูกันนะ
แม่เปิดได้ยัง
มัดต้องหาแหวน
แม่เปิดยัง
หาแหวนสปริงมาใส่นะครับ สองครึ่ง ใบพัดมันคายออกมาแน่นอน เลยมาโดนโครง มันกระแทก
มีข้างในปะ
คายแล้วก็อาจจะกระแทกที่ขอบ ลองดูกันนะครับว่าคอมทำงานอยู่ไหม รอ
12แล้ว
นะ
ยาวเลยปะ
ยาวเลยครับยาวเลย คอมทำงานครับนี่ครับ มอเตอร์หมุนซ้ายนะครับ หมุนจับไม่หยุดนะครับต้องลองจับ หมุนความเข็มนาฬิกานะครับ ไฟต้องไม่มี
คอมซีดแล้วกัน
จับคอม ไอ้ท่อไฮนะครับ ท่อไฮ ความร้อนไม่ไหวเนี่ยรั่วปะ เย็นนะเย็นเย็น ต้องหายเริ่มอุ่นนะครับ มีปัญหาระบายความร้อนไม่ได้นะครับ
มีอย่างดังซื่อๆนะ
ความเย็นนะครับจับขึ้นนะครับ
ปิดเลยครับ ปิดครับ
โอเคครับลมไม่เสีย คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ
ตลับเม็ด พอแล้ววะ
เดี๋ยวค่อยวัดดูหนึ่งทีโอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยหาซื้ออะไรดูกันโอเค